สัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เนคขมมะปารมีสัมปันโน เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรี
ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา บารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญญาบารมีสัมปันโน ปัญญาบารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมต
ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา Dasa pāramī sampanno, dasa upapāramī sampanno, dasa paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmihaṃ. Buddhaguṇaṃ būrapārasmiṃ พระ dhammetaṃ būrapārasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, āganerasmiṃ พระ dhammetaṃ, āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Daksiṇarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ dhammetaṃ, daksiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, horadīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, horadīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, pacchimarasmiṃ พระ dhammetaṃ, pacchimarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu.
พายัพรัสมิง พระพุทธคุณัง พายัพรัสมิง พระธัมเมตัง พายัพรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อุดรรัสมิง พระพุทธคุณัง อุดรรัสมิง พระธัมเมตัง อุดรรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อีสานรัสมิง พระพุทธคุณัง อีสานรัสมิง พระธัมเมตัง อีสานรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อากาลัสมิง พระพุทธคุณัง อากาลัสมิง พระธัมเมตัง อากาลัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปฐวีรัสมิง พระพุทธคุณัง ปฐวีรัสมิง พระธัมเมตัง ปฐวีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ
ยันทุน
นิมิตตัง อวมังคลัญจะ โย จามนาโป สกุณัสสัทโธ ปาปัคคโห ตุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.
Rūpaṃ sakalaṃ kāyasā vaṇṇasā kena vandāmi te sāsane sayāne appaṇidhāni appaṇidhāni sabbadā.
Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Vandāmi buddhaṃ bhagavā paṭinaṃ tilokaketuṃ bhikkhave anāthaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bojjheti janaṃ anantaṃ yaṃ dhammakāyaṃ na khiyā
punine sarīre yaṃ
saccabandhagiri
suvaṇṇamārakkhe
yaṃ yatthayo nāgapure munino ca pādaṃ taṃ paraṃ
samahaṃ
sirasā namāmi. Suvaṇṇamāḷike suvaṇṇapabbate suvaṇṇabhūte yo nāgapure dhammadhāyā natthiyā pañcapavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, ahaṃ vandāmi sabbadā.
Ahaṃ bhante buddharakkhito yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ahaṃ bhante dhammarakkhito yāvajīvaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ahaṃ bhante saṅgharakkhito yāvajīvaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังอายุวันจะนังเจวิตัญญาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังอายุวันจะนังเจวิตัญญาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังอายุวันจะนังเจวิตัญญาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ เยจะพุทธาตีตา เยจะพุทธาอนาคตาปัญจุปันนาจะเยพุทธาอหังวันทามิสัพพทา เยจะธัมมาอตีตาเยจะธัมมาอนาคตาปัญจุปันนาจะเยธัมมาอหังวันทามิสัพพทา เยจะสังฆาตีตาเยจะสังฆาอนาคตาปัญจุปันนาจะเยสังฆาอหังวันทามิสัพพทา วิโรธสัมปันนาสัพพธัมมะสัมมาจิตาสัมโตสัพพุริสาโลเกเทวธรรมาวิรุจเร 32 นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌายะคุณุตาราอาจาริยุปาการาจามาตาปิตาจายากาตาสุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาราปิจาพัมมามาราจาอินทาจาโลกาปาราจาเทวตายโมมิตามนุสาจามาทันตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจาวิธิเทนตุทิปปาปะเปสโวมะตังอิมินาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาทิปาหังสุรเพเจวตันุปาทานะเชทนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานะโตมะมังนะสันตุสัพพทาเยวาชัตถาชาโต
ภเว ภเว อุชุจิตตัง สติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหิ นา มา ลาภันตุ โน กาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปวโร นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตโม นาโถ
ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ มะมัง ตมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุ มา ทัสสะปุญญานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุ มา
ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งญาติหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
สาธุ